สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมย์ก็สิพาทุกคนนะคะ มาทำการสูบน้ำใส่มะพร้าวเนาะค่ะ หรือว่าการขึ้นน้ำให้มะพร้าวเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวของเฮาเนาะ นะคะ ก็จะมีบางต้นที่ทยอยติดจั่นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หลายต้นเลยเนาะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนู่นนะคะ นั่นก็ติดจั่นแล้วคือกันนะคะ มื้อนี้เมย์ก็สิพาทุกคนมาเบิ่ง การสูบน้ำใส่น้ำมะพร้าวเนาะค่ะ ก็จะเป็น สูบจาก ท่อ น้ำอ่านิ้วครึ่งเนาะค่ะ จากบ่อบาดาล สูบโดยระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ระดับน้ำความแห้งของน้ำที่ขึ้นมาจากบ่อโดยตรงเนาะค่ะนี่เลย จากบ่อบาดาลเนาะค่ะ ขึ้นมาให้นี่ก็ประมาณเกือบสามร้อยเมตรค่ะทุกคนค่ะ นะคะ ความแห้งของน้ำ สูบโดยระบบน้ำโซลาร์เซลล์แบบประประหยัดพลังงานเนาะค่ะ นะคะ ก็จะ ปล่อยน้ำคลองน้อยๆนี่เนาะค่ะนี่ก็จะเป็นคลองข้างอ่า ต้นมะพร้าวของเขา นะคะ จะเป็นคลองน้อยๆนะคะ น้ำรองมะพร้าวของเขา ในสวนมะพร้าวของเขาก็จะมีทั้ง มะพร้าวแล้วก็มีทั้งฝรั่งกิมจูเนาะค่ะปลูกฝรั่ง คั่นกลางระหว่างร่องมะพร้าว นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคลองน้อยของเขา มะพร้าวก็ยังกำลังทยอยติดจั่นค่ะทุกคนค่ะหลายต้นเลยนะคะ ประมาณเกือบสิบต้นได้เนาะค่ะที่ กำลังพากัน ติดจั่นเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นนี้ก็ กำลังแทงใหม่ๆเลยนะคะ มีสามจันสี่จันเริ่มแทงออกมาแล้วค่ะนี่ นะคะ มะพร้าวที่สวนเขากับประมาณสามปีเนาะค่ะทุกคนค่ะ สามปีแทงจันแล้วนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่ค่ะ นะคะ จะมีหลายต้นเนาะค่ะ มะพร้าวก็กำลังงามค่ะทุกคน นะคะ แต่ละร่องก็จะมีคลองน้ำแบบนี้เนาะค่ะนี่ คลองน้ำ พ่อเพิ่นก็จะขุดให้ โดยใส่มักจกเนาะค่ะหรือว่าใส่จอบเนาะ ขุดให้น้ำคลองแบบเนี้ยค่ะ เพื่อจะจะให้บักพร้าวมันได้กินน้ำเนาะค่ะ ในหน้าแล้งพอเราก็จะคอยมาสูบน้ำให้สุกมือค่ะ เนี่ยค่ะต้นนี้ก็ติดจั่นแล้วคือกันค่ะนี่ มะพร้าวสามปีกว่า นะคะจั่นเขากำลังงาม แทงจั่น สวนเขาก็ปลูกมะพร้าวมาได้ ประมาณสามปีกว่าค่ะ ส่วนมักซิดานี่ก็จะประมาณ อ่าสองปีเนาะค่ะ ที่เขาทำการเอามาปลูกแซม นะคะ มักซิดาก็ได้ขายหลายรอบแล้วค่ะ ทุกคนค่ะลูกค้าเพิ่นก็ติดใจ จนเมต้องปลูกเพิ่มอีกหนึ่งไร่นะคะ ก็เป็นสาเหตุมาจากการปลูกไว้ถ้ากินเองนี่แหละค่ะ มักซิดาก็ประมาณยี่สิบกว่าต้นเนาะค่ะ ปลูกอ่าแซมป่ามะพร้าว มันนี่เอาไปขายแล้วเพิ่นก็ว่ารสชาติดีค่ะ นี่ก็เลยปลูกเพิ่มอีกหนึ่งไร่นะคะมักซิดา ก็จะเป็นไร่ที่เขาทำการรีวิวหรือว่า ไร่ข้างล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวอีกต้นหนึ่ง ที่เริ่มแทงจันนะคะ ติดลูกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ต้นที่เขาติดจันแล้ว จันเขาก็แตกออกมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเขาบ่ติดลูกเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวปีแรกเนาะค่ะ มะพร้าวปีแรกเขาก็บ่ค่อยติดลูกหรอกค่ะ เพราะว่าเขาก็จะ อันยังบ่ได้ผสมเกสรกันได้เนาะ เพราะว่าต้นหนึ่งมะพร้าวนี่ก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียเนาะค่ะ เขาอันใหญ่บ่ทันกันผสมเกสรบ่ทันกันก็ทำให้ อ่ามะพร้าวของเขาบ่ติดจันเนาะค่ะบ่ติดลูก เขาก็จะสลัดลูกออก ซึ่งอันนี้เขาก็จะเป็นเกสรตัวผู้เนาะค่ะ จากที่แม่ไปศึกษาข้อมูลมา อันนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ ส่วนข้างในนี่จะเป็นเกสรตัวเมียค่ะ ทุกคนค่ะนี่ เขาบอกว่า อันมันผสมเกสรบ่ทันกันค่ะทำให้อ่ามะพร้าวของเขาบ่ติดจันเนาะค่ะ มะพร้าวที่ดีคือเขาจะให้ปลูกแบบเป็นป่าค่ะ เป็นแบบปลูกหลายๆต้นค่ะ เพื่อที่จะว่าอ่า แมลงเนาะค่ะ พวกผีเสื้อพวก พวกอ่าเขาเรียกอีหยัง ผึ้งเนาะค่ะผึ้งพวกผึ้งพวก อ่าแมลงเนาะค่ะ เขาจะได้ผสมเกสรกันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ จะได้ให้อันมะพร้าวเขาติดจัน แล้วก็ได้ลูกได้ผลผลิตเนาะค่ะ เขาก็จะค่อยๆติดจันเนาะค่ะ เพราะว่า มันก็ เพิ่งเป็นของปีแรกเนาะค่ะ เพิ่งเป็นติดปีแรกเขาก็ยังบ่ได้ให้ผลผลิตเท่าใด อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างล่างค่ะ หลายต้นอยู่ค่ะ เกือบร้อยอยู่ค่ะ มะพร้าวเขา ก็จะมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะค่ะ ก็จะทยอยติดไปทีละต้นสองต้นเนาะค่ะ เพราะว่า มะพร้าวเขาเขาก็ปลูกไล่เลี่ยกันเนาะค่ะ นะคะมันก็จะเป็นโซนทางล่าง ไต่ลงไปก็จะเป็นป่าผักหวานแล้วก็จะเป็นอ่า สวนอ้อยแล้วก็สวนบักซีดาบักฝรั่งกิมจูอีกนะคะ ต้นนี้ก็กำลังงามค่ะทุกคนค่ะ นี่ติดจั่น หลายต้นอยู่ค่ะ เกือบสิบต้นอยู่ที่ทยอยติดจั่นเนาะ โซนทั้งพุ่นก็จะมีอีกอยู่ค่ะ โซนผักเทิง อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำที่พอเราสูบใส่เต็มแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็จะต่อท่อแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ล็อกหนึ่ง แล้วก็เต็มแล้วเราก็จะถอดท่อเนาะค่ะ แล้วก็จะปล่อยใส่ล็อกนี้อีก นะคะ ก็จะเป็นคลองหน่อยๆ ส่วนทั้งพุ่นก็จะ เทิงพุ่นก็จะเป็นอ่าโอ่งพักน้ำเนาะค่ะ โอ่งพักน้ำที่เขาอ่า สูบจากน้ำบาดาลมาแล้วก็พักไว้เทิงๆแล้วเขาก็ปล่อยลงไป ใส่หมักซีดาเนาะค่ะ ก็จะเป็นอีก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้กับพาพี่พาน้องเขามาเบิ่ง การปล่อยน้ำเนาะค่ะ ปล่อยน้ำจากอ่าบ่อบาดาลมาใส่สวนมะพร้าวของเขานะคะ ว่าเขาใส่แบบใดเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ